สบายดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมสาวตู่บ้านป่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้สาวตู่สิพาไป พาพี่น้องไปใส่เบ็ดพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้า บรรยากาศดีๆ ฝนกะพายุเข้าพี่น้อง ไฮ่นาตากล้ากะฝนตกใส่ แบบชุ่มชื่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง ไป สาวตู่สิพาไปเนาะ พี่น้อง ย่างนะพี่น้อง พาพี่น้องย่างเนาะ ย่างลงพายเนาะพี่น้อง ย่างลงพายไปสิ อันนี้ข้าวนาสาวตู่เอง กำลังมานพี่น้อง กำลังตั้งท้อง อันนี้บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นนาสาวตู่ดอก แม่นแต่ตัวนี้พี่น้อง สาวตู่สิพาพี่น้องย่างลงพายเนาะ ย่างไปซีดเบ็ดอยู่ทางพายพี่น้อง แบบบ้านนอกพี่น้อง มีแต่ป่าแต่โคกพี่น้อง สาวตู่กำลังย่างเนาะ กล้องมันอาจสิแบบตีงพี่น้อง ใส่เบ็ดกับน้องชายพี่น้อง น้องชายเพิ่นกะลงลุยใส่เลยพี่น้อง เพิ่นบ่หนาวเนาะ อันนี้อยู่คันพายพี่น้อง คันพาย ใส่แบบนี้พี่น้อง ใส่เบ็ดปลาพี่น้อง อันหน่อไม้เป็นตาสิมีเนาะ กอเขียวแท้ เห็น แถวนี้บ่มีบ่แตงนะ <coughs> ใส่เบ็ดพี่น้อง คือลงลุยแต่เช้าแท้ มึงบ่หนาวบ่ อันนี้คันหนองพี่น้อง อัน น้องชายกำลังยืนใส่เบ็ดพี่น้อง <coughs> มาใส่เบ็ดกับน้องเนาะ สาวตู้ก็เป็นแบบมือกล้องพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ลงมือใส่เอง ใส่หว่างนี่แหละ นี่ใกล้ๆ กัน ไปลงมือใส่เองเนาะ มาใส่กับน้องชาย ก็ให้น้องชายใส่ สาวตู้ก็เป็นมือกล้อง <coughs> ข้าวก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวนาสาวตู้ ข้าวสาวตู้บ่งาม บ่งามปานใดพี่น้อง